Hämta öl.
Vad sa du, vad sa du?
Hämta öl.
No money, no money, honey. Where is the money? The old money is maybe they leave the big one just now.
Yeah, you can
I can take later, later.
loan machine from Janne.
Nej,
Inte?
I won't have this. I must have power. Now my blood is very good, honey.
Jaha, jättebra.
It's 3.
Bara tre?
Yes.
Ah.
When I go to hospital, it was 200.
มีข่าวดีบอกทุกคนนะคะ
Det är bäst ved också.
เมื่อนี้พ่อใหญ่เราไปตรวจเลือด ค่าของเลือดติดเชื้อในกระแสเลือดเหลือแค่3 mg ค่ะทุกคน ตอนที่เราน่ะ ไปเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆน่ะ200นะคะ
No, the garbage is there, you see.
โอเค
I see going, maybe he go to hospital today.
อ่า Varför?
I don't see him for 3 days, and then I'm thinking, and then today is coming taxi. Poor neighbor. Oh, yeah.
เพื่อนบ้านน่ะ
Inte sitt här.
พ่อใหญ่ว่าเราไปเห็นเพื่อนบ้าน3มื้อตั้งแต่เขาน่ะไปโรงพยาบาลว่าซั่นค่ะทุกคนหวงก็เหมาแท็กซี่มามื้อนี้ว่าซั่นค่ะ หมู่บ้านนี้มีถึงแต่คนป่วย <laughs> เพราะว่ามีถึงแต่ผู้เฒ่า โอเค we have coffee มื้อนี้ข่อยบ่ไปเก็บบลูเบอร์รี่ดอกค่ะ
Är du hungrig? You hungry?
เพราะว่า เก็บมาเมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ความมาทำความสะอาด
Huh? You can take your fried rice, honey.
Yeah, okay, I can take.
Because I eat the baguette, the baguette.
โอเค โอ เค
Om du är hungrig nu.
Ja. โอเค we talk กาแฟ first.
Ja. Här är bullen.
มาค่ะทุกคนมาจิบกาแฟร่วมกันนะ คะ
Okay, take it easy, FC. What's that? Saudi Cup FC. I don't see you. See you later.
พ่อใหญ่ฝรั่งเรามีเนื้องอกขึ้นมานะคะทุกคน What is that? Can you berätta FC about this one?
Vilken? This
อ๋อ
is my twins.
แล้วว่าฝาแฝด
Nah, it's nothing. It's only fat.
แล้วไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า
Yeah.
ข้างในน่ะเป็นก้อนไขมันว่าซั่นค่ะ ตอนแรกน่ะ เพิ่น
But I want to take away because I don't like.
ตอนแรกนะเพิ่นสงสัยย้านเป็นมะเร็งอหย่างซี้นะคะ เขาก็เลยตรวจว่าเป็นก้อนไขมันซื่อๆบ่อันตรายว่าซั่นค่ะทุกคนหมอว่าคันเราอยากผ่าตัดก็ผ่าตัดได้ แต่ว่าเราน่ะย้านเราเลยบ่ผ่าตัดว่าซั่นค่ะ
I know a man in Denmark, in Copenhagen, he have same, he call it the twins, his twin,
อุ้ย
twin brother. <laughs>
ฝาแฝดโอเค we take coffee.
Ja.
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อยตำแตงใส่ปลาแซลมอนนะคะทุกคน ข่อยตำใส่กันเลยนะคะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ ข่อยบ่ได้กินโดนแล้วตำปลาแซลมอนนะคะทุกคน แล้วก็มีกุ้งน้อยลวกพร้อมนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนอบพร้อมค่ะทุกคน มื้อนี้กินก่อนนะคะ จั่งค่อยคุยกัน มื้อนี้ข่อยน่ะบ่ได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ดอกค่ะ ข่อยทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ที่เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตอนแรกพ่อใหญ่ว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วว่าจะพาไปเลาะเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่อีกทางหนึ่งนะคะ ข่อยก็เลยว่าข่อยเมื่อย ข่อยเลยบ่ไปนะคะ ก็เลยตำบักแตงใส่ปลาแซลมอนกินก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน มากินตำแตงปลาแซลมอนนำข่อยก่อนนะคะ พ่อใหญ่ลาวเบิ่งทีวีนะคะ ลาวกินแล้วค่ะ ข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดตามเคยค่ะทุกคน ถั่วลันเตากำลังเป็นตาแซ่บ ข่อยอุ่นข้าวเย็นนะคะ มันก็จะติดมือ แม่นบ่ข้าวเย็นก็ติดมือ ติดมือดีดี อันนี้เป็นดอกผักบัว ผักหอมใหญ่ มื้อนั้นข่อยก็เอามาคั่วใส่ไก่คือกันค่ะ กับใบพริก แซ่บแซ่บ เผ็ด เบิ่งดูค่ะ ผักสลัด ผักกาดหอม แซ่บ กรอบกรอบ โอ้ย ถั่วลันเตา กรอบดีดีค่ะ ข้าวติดมือค่ะทุกคน แซ่บคักแซ่บแน่ มาค่ะมา กินบ่เบิดซ้ำค่ะทุกคน เหลือหน่อยๆ มันมีหลายอย่างโพด กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาเล่นห้องน้อย คุยกันอยู่ในห้องน้อยห้องใหม่ของข่อยนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยนะยังบ่ทันได้นอนอยู่นี่จักเทื่อดอกค่ะ มีแต่นอนเล่นโทรศัพท์ เวลาที่พ่อใหญ่น่ะ ลาวน่ะนอนโกนนะคะ แล้วข่อยก็ลอยออกมานอนเล่นอยู่นี่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอ อัดคลิปโหลดนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเวลาตัดต่อโทรศัพท์น่ะ ข่อยก็จะบ่ใส่หูฟังนะคะ ข่อยก็จะเปิดเสียง แล้วทีนี้คันมาอยู่ห้องนี้มันก็จะเสียงค่อย เขาปิดประตูนะคะ ก็มานอนเล่นอยู่นี่นะคะทุกคน แล้วก็กลับไปนอนอยู่ในห้องใหญ่คือเก่าล่ะค่ะ ห้องน้อยเป็นจั่งใดคะ ข้อยยังบ่ทันได้จัดของดอกค่ะทุกคน ก็ยังรกอยู่คือเก่านั่นล่ะ ข้อยว่าเบิดหน้าบลูเบอร์รี่แล้ว ข้อยจั่งค่อยจะจัดให้ดูดีนะคะ ข้อยก็มีเพื่อนสาวข้อยคนจีนนะคะ แกก็เอาอันนี้มาให้ข้อยตั้งแต่ตอนที่ข้อยย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์พุ้นล่ะค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้น tavla tavla นะคะ <laughs> บ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังเหรอ <laughs> ข้อยนี่ก็จำบ่ได้เด้ บ้านเฮาเขาก็จะเอิ้น ป๊าด ข้อยคือปึกแท้ <laughs> ที่ติดตามฝาผนังนะคะ เบิ่งดู ข้อยสิได้ไปแปลภาษาสวีเดนเป็นภาษาไทยได้บาดนี้ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ข้อยมีหลายอยู่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะติดหม่องใดแหน่จั่งค่อยที่เหมาะสมนะคะ หม่องนี้ หม่องหั้น หม่องหั้น เพื่อนซูซี่นะคะ เอามาให้ อยู่ข้างในก็มีอีกสองแผ่นนะคะ ค่อยจะจัด ค่อยจะตกแต่งห้องนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข้อยก็มีข่าวดีบอกทุกคนนะคะ เรื่องของพ่อใหญ่ฝรั่งล่ะค่ะ มื้อเช้านี้ลาวก็ได้ไปตรวจเลือดนะคะ แล้วค่าตรวจเลือดของลาวน่ะก็เป็นลดลงหลายนะคะ เหลือแค่ 3 mg ว่าซั่นค่ะทุกคน ตั้งแต่ลาวเข้าโรงพยาบาลที่แรกนะอยู่ที่ 200 นะคะ ตอนนี้ก็ลดลง สุขภาพลาวก็ดีขึ้น ลาวก็รู้สึกว่าอ้วนท้วนขึ้นหลายเติบนะคะ ลาวก็กินข้าวได้หลายพร้อม แล้วก็หมอก็เปลี่ยนยาตัวใหม่ให้ลาวนำนะคะทุกคน ก็เขียนใบสั่งยา แล้วก็ลาวก็สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนั่นล่ะค่ะ ก็รอเบิ่งว่าอีกเดือนหน้าค่ะทุกคนว่าถ้าผลตรวจเลือดของลาวน่ะอยู่ที่เป็นที่น่าพอใจกว่านี้นะคะ ลาวอาจจะได้เดินทางไปเมืองไทยนำข้อยนะคะ แต่ว่าลาวก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะทุกคน แต่เรื่องปวดหลังน่ะก็ปวดบ่หลายคือเก่าแล้วล่ะค่ะ ก็ดีขึ้นตามลำดับล่ะค่ะทุกคน ก็เหลือแต่หัวเข่านั่นล่ะค่ะ แต่ลาวน่ะก็ต้องกินยาประจำคือเก่าล่ะค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่หมอบอกว่าค่าของเลือดน่ะเหลือแค่ 3 mg นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งข้อยก็จะมาอัปเดตเรื่องการเฮ็ดร้านค้าอยู่ที่เมืองไทยให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้ข้อยก็ได้ทาสีเรียบร้อยแล้ว ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินค่าช่างปูกระเบื้อง แล้วก็เฮ็ดบันได ใหม่พร้อมนะคะ กะ งบกะบานปลายไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ ให้ช่างมาวัด จะเฮ็ดติดกระจกแล้วค่ะ ก็หลายเติบอยู่นะคะทุกคนเกือบแสนเลยล่ะค่ะติดกระจก ก็สิบานปลายไปหลายคักนะคะ แล้วข้อยก็ได้ เอาเงินที่ข้อยเก็บเป็นกองทุนให้ญาติให้พี่น้องไว้ยืมนะก็เอามาลงที่ร้านแล้วนะคะ เพราะว่า ทุกคนเขาก็ บ่มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วนะคะ ก็เลย ได้เอาคืนมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข้อยใช้เงินหลายนะคะ ก็เลยเอาเงินก้อนนี้นะเอามาไว้ถ้า ติดกระจกนะคะทุกคน เพราะว่า เยอะมากนะคะ เงินเดือนข้อยเดือนนี้นะก็บ่พอเลยล่ะค่ะ เพราะว่า หักภาษีไปก็เหลือเงินบ่หลายนะคะ แล้วข้อยก็ต้อง เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายอยู่นี่นำนะคะ หลังจากที่ติดกระจกเสร็จแล้วนะก็จะ ติดแอร์ทั้งสองห้องนะคะ ห้องค้าขายห้องร้านค้านี่ก็เฮ็ดสองห้อง แต่ว่าห้อง ซ่อมโทรศัพท์ของลูกชายก็อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าจะติดแอร์ทั้งสองหม้องนะคะทุกคน แต่ก่อนจะติดแอร์ก็ต้องเดินไฟเข้าซะก่อนนะคะ ต่อไฟซะก่อน ก็สิเบิดหลายอยู่นะคะ <laughs> เบิ่งดูว่าก่อนซั่วสิได้กลับบ้านนะสิเหลือเงินน่ะเท่าใด <laughs> สิกลับเมืองไทย ทุกมื้อนี้ก็มีแต่รายจ่ายนะคะ แต่ยังโชคดีนะคะที่มีเงินบลูเบอร์รี่ไว้ ใช้จ่ายนะคะข้อยก็เลยบ่ได้ ยากเรื่องมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ใช้อยู่ในสวีเดนในตอนนี้นะคะ ก็เงินเดือนกับเงินYouTube ก็เอาไปเฮ็ดร้านค้าส่งไปทางบ้านนะคะช่วงนี้ ก็คิดว่า ปีใหม่นี้ข้อยก็จะ ถ้าเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ ปีใหม่นี้ก็จะเปิดร้านให้ ลูกๆก็ได้มีอาชีพมีงานทำนะคะทุกคน ช่วงนี้ รวมทั้งเบิดที่เก็บบลูเบอร์รี่ได้นะก็ เพิ่งจะได้ 35 36 กล่องเองนะคะทุกคน ผิดเป้านะคะ ปีที่แล้วนะได้หลายมากได้100กว่ากล่องนะคะก็เลย มีเงิน หลาย แต่ปีนี้นะบ่ได้ตามเป้านะคะ เพราะว่าเก็บช้า แล้วอีกอย่างหนึ่งปีนี้บลูเบอร์รี่นะก็หน่วยน้อย แล้วก็บ่ดกคือปีที่แล้วนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ บ่ตามเป้าหมายเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็ยังดีนะคะ ได้เล็กๆน้อยๆ พอได้มาเติมกันนะคะ ก็ได้ใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ ข้อยก็ให้พ่อใหญ่ถือนะคะ เงินส่วนนี้ แล้วก็ได้เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันรถลาวนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเวลาไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็จะเอารถลาวไปนะคะ แล้วก็ซื้ออันอื่นหลายๆอย่างนะคะ ทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถึงจะบ่ได้เงินก้อนใหญ่เป็นหมื่นคือเก่า แต่ว่าก็มีส่วนได้ซอยในจุนเจือในครอบครัวนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการตรวจเลือดของพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วก็มาอัปเดตร้านค้าที่อยู่เมืองไทยให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าข้อยนะจะต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจ แล้วก็แสดงความห่วงใยมายังพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วก็มายังมาดามบ้านนอกนะคะ FC บางท่านนะก็อยากให้มาดามบ้านนอกมีรายได้หลายๆ ก็บอกให้ทำคลิปลงมื้อละสองคลิปสามคลิป คือจั่งช่องอื่นๆ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดอยู่นะคะ แต่มันบ่มีเวลา เพราะว่าตื่นขึ้นยามเช้าก็ต้องไปทำงานนะคะ เลิกงานมาก็ต้องไปเก็บบลูเบอร์รี่ ก็ถ่ายคลิป ก็มีแนวเฮ็ด ก็ได้มื้อละคลิปนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็คุณพี่จุลีพรจาก USA แล้วก็คุณพี่บุญมาจากเยอรมัน แล้วก็คุณป้าอัญชลี แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่แชร์ความรู้ให้ เขียนคอมเมนต์ แชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ให้ FC ท่านอื่นได้เรียนรู้นะคะ ได้อ่านแล้วก็เป็นผลดีต่อ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็ได้มาอ่านประสบการณ์ของพี่ๆของคุณป้านะคะ แล้วก็มาดามบ้านนอกนะซาบซึ้งใจมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ทุกคนน่ะเขียนเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา บ่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ บ่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มาดามบ้านนอกน่ะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าบางช่วงนะอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าการตอบคอมเมนต์นั้นต้องใช้เวลา มันบ่ค่อยมีเวลาที่จะมาตอบได้ตลอดนะคะ แต่ว่าถ้ายามใดว่างก็จะมาตอบคอมเมนต์ของ FC คือเก่าล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ต้อง <laughs> ทำเงินนะคะทุกคน ก็เลยฟ้าวอ่านแล้วก็ กดหัวใจให้คือเก่านะคะ แต่ว่าทุกคอมเมนต์นะได้อ่านได้ผ่านสายตามาดามบ้านนอกทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อ้อ ลืมอัปเดตเรื่องการทำกระเป๋าผ้านะคะ ตอนนี้ก็ให้ลูกชายนะไปติดต่อบริษัทที่ทำกระเป๋าผ้าที่จะแจกเป็นของขวัญปีใหม่ไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะ อันดับแรกก็จะเฮ็ด 100 ถุงนะคะ เฮ็ด 100 ถุงซะก่อน ลูกชายบอกว่า แม่คือบ่เฮ็ดเสื้อซั้น แต่ว่าการทำเสื้อมันจะต้องมีไซส์นะคะ แต่ว่าข้อยก็เลยบอกลูกว่าเอาเป็นถุงผ้าคือเก่านี่ล่ะ มันจั่งค่อยบ่ได้เฮ็ดไซส์เสื้อ เพราะว่าแต่ละคนน่ะไซส์บ่เท่ากันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเฮ็ดให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ FC นะคะ ถ้าบ่คู่กันหรือ FC เขียนที่อยู่มาหลายก็สิเฮ็ดเพิ่มนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ตอบแทนบุญคุณที่ FC ให้การสนับสนุนและก็ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ค่ะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย